เมื่อกัญชาได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายและถูกกฎหมายในหลายๆแห่งกัญชาจึงกลายเป็นคำถามที่บางคนอาจสงสัยในใจว่ากัญชาเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับชาวพุทธจริงหรือหรือกัญชาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมของชาวพุทธได้หรือไม่ พุทธศาสนาสอนให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติมีวินัยและสงบภายในมาหลายศตวรรษหลายคนเชื่อว่าแนวทางนี้ห้ามใช้สารเสพติดเช่นกัญชาโดยเด็ดขาดเพราะมองว่ากัญชาอาจทำให้เสียสมาธิหรือทำให้จิตใจสับสนแต่เมื่อเราเจาะลึกลงไปคำตอบก็ไม่ค่อยชัดเจนนักศีลข้อที่ห้าอันโด่งดังซึ่งเป็นหลักจริยธรรมหลักประการหนึ่งสำหรับฆราวาสในพุทธศาสนาแนะนำให้หลีกเลี่ยงสารมึนเมาที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวแต่สิ่งนี้รวมถึงกัญชาทุกรูปแบบหรือไม่อาจมีการตีความอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการใช้กัญชามีวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในประเทศไทยพุทธศาสนาเป็นหลักฐานของกรอบทางวัฒนธรรมและศีลธรรมของเราสำหรับชาวพุทธไทยหลายคนการปฏิบัติตามศีลห้าถือเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันอย่างไรก็ตามประเทศไทยยังเป็นสถานที่ที่ใช้กัญชาในยาพื้นบ้านและการบำบัดรักษาโรคมาช้านานก่อนที่จะมีข้อจำกัดสมัยใหม่ในความเป็นจริงอชุมชนชนบทจำนวนมากใช้กัญชาเป็นยาธรรมชาติสำหรับรักษาความเจ็บปวดความวิตกกังวลและแม้แต่การปฏิบัติทางจิตวิญญาณมาเป็นเวลาหลายศตวรรษคำถามที่เกิดขึ้นคือหากกัญชาเป็นส่วนหนึ่งของยาแผนโบราณของเรากัญชาอาจสอดคล้องกับค่านิยมของพุทธศาสนาเกี่ยว ย่อว่ากับการรักษาและความเป็นอยู่ที่ดีหรือไม่ ประเด็นนี้มีความซับซ้อนมากขึ้นเมื่อไม่นานนี้เนื่องมาจากกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปในประเทศไทยในความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญประเทศไทยกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยกเลิกการใช้กัญชาโดยอนุญาตให้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์และเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวการเปลี่ยนแปลงนี้สงอผลให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกัญชาร้านกาแฟและศูนย์สุขภาพเพิ่มขึ้นทั่วประเทศซึ่งดึงดูดความสนใจจากทั้งคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวแต่การเปิดกว้างใหม่ต่อกัญชายังจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงและไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ในความเป็นจริงรัฐบาลไทยกำลังพิจารณาจุดยืนของตนเกี่ยวกับกัญชาอีกครั้งเจ้าหน้าที่บางคนกำลังผลักดันให้มีการแบนกัญชาอีกครั้งเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนปัญหาสังคมและความเสี่ยงต่อการถูกนำไปใช้ในทางงอที่ผิดในขณะที่บางคนโต้แย้งว่าประโยชน์ที่ได้รับโดยเฉพาะต่อการแพทย์สุขภาพจิตและเศรษฐกิจมีมากกว่าความเสี่ยงเหล่านี้การโต้เถียงกันนี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับกัญชาในประเทศไทยและยังทำให้เกิดคำถามสำคัญสำหรับชุมชนชาวพุทธอีกด้วย เมื่อสังคมไทยเปิดกว้างต่อการอภิปรายเกี่ยวกับกัญชามากขึ้นผู้คนบางกลุ่มโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กำลังคิดทบทวนบทบาทของกัญชาอีกครั้งกัญชาสามารถใช้ในวิถีชีวิตของชาวพุทธได้อย่างมีความรับผิดชอบหรือไม่หรือมันขัดต่อคำสอนเรื่องความบริสุทธิ์ของจิตใจบางคนโต้แย้งว่าไม่ใช่สารที่เป็นปยหาแต่เป็นเจตนาเบื้องหลังการใช้ต่างหากกัญชาเมื่อใช้ด้วยความรับผิดชอบอาจช่วยในการฝึกสติและการรับรู้ตนเองสำหรับบางคนได้หรือไม่หรือมันยังคงขัดต่อเป้าหมายในการบรรลุจิตใจที่แจ่มใสและมีสติอยู่ นอกจากนี้โปรดพิจารณาด้วยว่าการตีความในพระพุทธศาสนานั้นแตกต่างกันไปในแต่ละนิกายและประเพณีในขณะที่บางคนโดยเฉพาะในพระพุทธศาสนาเถรวาทมีจุดยืนที่อนุรักษ์นิยมมากขึ้นยังมีประเพณีทางพุทธศาสนาอื่นๆที่ใช้สารธรรมชาติมาสนับสนุนการสำรวจทางจิตวิญญาณมาโดยตลอดความหลากหลายนี้แสดงให้เราเห็นว่าอาจมีหลายวิธีในการทำความเข้าใจคำถามนี้ในท้ายที่สุดประเด็นนี้ท้าทายให้เราคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความเชื่อและค่านิยมของเราการตีความศีลข้อที่ห้าแบบเดิมๆหมายความว่าเราควรหลีกเลี่ยงกัญชาโดยสิ้นเชิงหรือไม่หรือการเปลี่ยนยนแปลงในสังคมสมัยใหม่ช่วยให้เราสามารถมองประเด็นนี้จากมุมมองใหม่โดยไม่กระทบต่อหลักการของพุทธศาสนาหรือไม่ หากต้องการทำความเข้าใจว่าพุทธศาสนาพูดถึงกัญชาอย่างไรเรามาทำความเข้าใจกับศีลข้อที่ห้าซึ่งเป็นหลักจริยธรรมหลักในการปฏิบัติของพุทธศาสนากันก่อนศีลข้อที่ห้าบัญญัติไว้ว่าข้าพเจ้าจะเข้ารับการอบรมเพื่องดเว้นจากของมึนเมาที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวตามธรรมเนียมแล้วศีลข้อนี้หมายความถึงแอลกอฮอล์ยาเสพติดและสิ่งอื่นๆที่อาจนำไปสู่ความประมาทเลินเล่อซึ่งหมายถึงการสูญเสียสติสัมปชัญญะหรือความแจ่มชัดแต่สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่แตกต่างจากกฎหมายสมัยใหม่ที่บัญญัติสารเฉพาะคำสอนของพุทธศาสนาจะเน้นไปที่ว่าสิ่ง งอหนึ่งสิ่งใดส่งผลต่อจิตใจอย่างไรและที่สำคัญคือเจตนาในการใช้สารนั้น ในคัมภีร์พุทธศาสนาโบราณไม่มีการกล่าวถึงกัญชาโดยเฉพาะแต่เน้นที่การหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดความสับสนทางจิตใจหรือความไม่รับผิดชอบหรือสิ่งใดๆที่รบกวนสติสัมปชัญญะของเรานักวิชาการพุทธศาสนาบางคนอธิบายว่าไม่ใช่เรื่องของสารนั้นเองแต่เป็นเรื่องว่าสารนั้นนำไปสู่การกระทำที่ไม่ดีหรือไม่ทำให้เกิดการพึ่งพาหรือใช้เพื่อหลีกหนีมากกว่าที่จะเผชิญกับความเป็นจริง เมื่อกัญชาได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายและถูกกฎหมายในหลายๆแห่งกัญชาจึงกลายเป็นคำถามที่บางคนอาจสงสัยในใจว่ากัญชาเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับชาวพุทธจริงหรือหรือกัญชาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมของชาวพุทธได้หรือไม่ พุทธศาสนาสอนให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติมีวินัยและสงบภายในมาหลายศตวรรษหลายคนเชื่อว่าแนวทางนี้ห้ามใช้สารเสพติดเช่นกัญชาโดยเด็ดขาดเพราะมองว่ากัญชาอาจทำให้เสียสมาธิหรือทำให้จิตใจสับสนแต่เมื่อเราเจาะลึกลงไปคำตอบก็ไม่ค่อยชัดเจนนักศีลข้อที่ห้าอันโด่งดังซึ่งเป็นหลักจริยธรรมหลักประการหนึ่งสำหรับฆราวาสในพุทธศาสนาแนะนำให้หลีกเลี่ยงสารมึนเมาที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวแต่สิ่งนี้รวมถึงกัญชาทุกรูปแบบหรือไม่อาจมีการตีความอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการใช้กัญชามีวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในประเทศไทยพุทธศาสนาเป็นหลักฐานของกรอบทางวัฒนธรรมและศีลธรรมของเราสำหรับชาวพุทธไทยหลายคนการปฏิบัติตามศีลห้าถือเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันอย่างไรก็ตามประเทศไทยยังเป็นสถานที่ที่ใช้กัญชาในยาพื้นบ้านและการบำบัดรักษาโรคมาช้านานก่อนที่จะมีข้อจำกัดสมัยใหม่ในความเป็นจริงอชุมชนชนบทจำนวนมากใช้กัญชาเป็นยาธรรมชาติสำหรับรักษาความเจ็บปวดความวิตกกังวลและแม้แต่การปฏิบัติทางจิตวิญญาณมาเป็นเวลาหลายศตวรรษคำถามที่เกิดขึ้นคือหากกัญชาเป็นส่วนหนึ่งของยาแผนโบราณของเรากัญชาอาจสอดคล้องกับค่านิยมของพุทธศาสนาเกี่ยว ย่อว่ากับการรักษาและความเป็นอยู่ที่ดีหรือไม่ ประเด็นนี้มีความซับซ้อนมากขึ้นเมื่อไม่นานนี้เนื่องมาจากกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปในประเทศไทยในความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญประเทศไทยกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยกเลิกการใช้กัญชาโดยอนุญาตให้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์และเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวการเปลี่ยนแปลงนี้สงอผลให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกัญชาร้านกาแฟและศูนย์สุขภาพเพิ่มขึ้นทั่วประเทศซึ่งดึงดูดความสนใจจากทั้งคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวแต่การเปิดกว้างใหม่ต่อกัญชายังจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงและไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ในความเป็นจริงรัฐบาลไทยกำลังพิจารณาจุดยืนของตนเกี่ยวกับกัญชาอีกครั้งเจ้าหน้าที่บางคนกำลังผลักดันให้มีการแบนกัญชาอีกครั้งเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนปัญหาสังคมและความเสี่ยงต่อการถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดในขณะที่บางคนโต้แย้งว่าประโยชน์ที่ได้รับโดยเฉพาะต่อการแพทย์สุขภาพจิตและเศรษฐกิจมีมากกว่าความเสี่ยงเหล่านี้การโต้เถียงกันนี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับกัญชาในประเทศไทยและยังทำให้เกิดคำถามสำคัญสำหรับชุมชนชาวพุทธอีกด้วย เมื่อสังคมไทยเปิดกว้างต่อการอภิปรายเกี่ยวกับกัญชามากขึ้นผู้คนบางกลุ่มโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กำลังคิดทบทวนบทบาทของกัญชาอีกครั้งกัญชาสามารถใช้ในวิถีชีวิตของชาวพุทธได้อย่างมีความรับผิดชอบหรือไม่หรือมันขัดต่อคำสอนเรื่องความบริสุทธิ์ของจิตใจบางคนโต้แย้งว่าไม่ใช่สารที่เป็นปยหาแต่เป็นเจตนาเบื้องหลังการใช้ต่างหากกัญชาเมื่อใช้ด้วยความรับผิดชอบอาจช่วยในการฝึกสติและการรับรู้ตนเองสำหรับบางคนได้หรือไม่หรือมันยังคงขัดต่อเป้าหมายในการบรรลุจิตใจที่แจ่มใสและมีสติอยู่ นอกจากนี้โปรดพิจารณาด้วยว่าการตีความในพระพุทธศาสนานั้นแตกต่างกันไปในแต่ละนิกายและประเพณีในขณะที่บางคนโดยเฉพาะในพระพุทธศาสนาเถรวาทมีจุดยืนที่อนุรักษ์นิยมมากขึ้นยังมีประเพณีทางพุทธศาสนาอื่นๆที่ใช้สารธรรมชาติมาสนับสนุนการสำรวจทางจิตวิญญาณมาโดยตลอดความหลากหลายนี้แสดงให้เราเห็นว่าอาจมีหลายวิธีในการทำความเข้าใจคำถามนี้ในท้ายที่สุดประเด็นนี้ท้าทายให้เราคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความเชื่อและค่านิยมของเราการตีความศีลข้อที่ห้าแบบเดิมๆหมายความว่าเราควรหลีกเลี่ยงกัญชาโดยสิ้นเชิงหรือไม่หรือการเปลี่ยนแปลงในสังคมสมัยใหม่ช่วยให้เราสามารถมองประเด็นนี้จากมุมมองใหม่โดยไม่กระทบต่อหลักการของพุทธศาสนาหรือไม่ หากต้องการทำความเข้าใจว่าพุทธศาสนาพูดถึงกัญชาอย่างไรเรามาทำความเข้าใจกับศีลข้อที่ห้าซึ่งเป็นหลักจริยธรรมหลักในการปฏิบัติของพุทธศาสนากันก่อนศีลข้อที่ห้าบัญญัติไว้ว่าข้าพเจ้าจะเข้ารับการอบรมเพื่องดเว้นจากของมึนเมาที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวตามธรรมเนียมแล้วศีลข้อนี้หมายความถึงแอลกอฮอล์ยาเสพติดและสิ่งอื่นๆที่อาจนำไปสู่ความประมาทเลินเล่อซึ่งหมายถึงการสูญเสียสติสัมปชัญญะหรือความแจ่มชัดแต่สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่แตกต่างจากกฎหมายสมัยใหม่ที่บัญญัติสารเฉพาะคำสอนของพุทธศาสนาจะเน้นไปที่ว่าสิ่ง งอหนึ่งสิ่งใดส่งผลต่อจิตใจอย่างไรและที่สำคัญคือเจตนาในการใช้สารนั้น ในคัมภีร์พุทธศาสนาโบราณไม่มีการกล่าวถึงกัญชาโดยเฉพาะแต่เน้นที่การหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดความสับสนทางจิตใจหรือความไม่รับผิดชอบหรือสิ่งใดๆที่รบกวนสติสัมปชัญญะของเรานักวิชาการพุทธศาสนาบางคนอธิบายว่าไม่ใช่เรื่องของสารนั้นเองแต่เป็นเรื่องว่าสารนั้นนำไปสู่การกระทำที่ไม่ดีหรือไม่ทำให้เกิดการพึ่งพาหรือใช้เพื่อหลีกหนีมากกว่าที่จะเผชิญกับความเป็นจริง และในขณะนี้เมื่อเราพิจารณาประเทศไทยในปัจจุบันคำถามเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องมากกว่าที่เคยประเทศไทยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยกเลิกการใช้กัญชาโดยอนุญาตให้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์และเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจบางประเภทการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกิดการตอบสนองมากมายบางคนมองว่าเป็นก้าวเชิงบวกสำหรับสุขภาพและความสมบูรณ์ของร่างกายในขณะที่บางคนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบทางสังคมที่อาจเกิดขึ้นขณะนี้เมื่อรัฐบาลพิจารณาจุดยืนใหม่เจ้าหน้าที่บางคนต้องการที่จะแบนกัญชาอีกครั้งหรืออย.ห้างน้อยก็กำหนดการควบคุมที่เข้มงวดยิ่งขึ้นเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับคนหนุ่มสาวและการใช้ในทางที่ผิดที่อาจเกิดขึ้น สำหรับชาวพุทธไทยหลายๆคนการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายนี้ดูเหมือนกับปัญหาทางวัฒนธรรมในแง่หนึ่งประเทศไทยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการใช้กัญชาในการแพทย์แผนโบราณ ดังนั้นแนวคิดนี้จึงไม่ใช่เรื่องใหม่ในอีกแง่หนึ่งคำสอนของพุทธศาสนาเกี่ยวกับการมีสติและการหลีกเลี่ยงสารมึนเมาได้อย่างรากลึกในวัฒนธรรมไทยเมื่อกฎหมายไปลิ้นแปลงชาวพุทธต้องตัดสินใจเองว่ากัญชาจะเข้ากับชีวิตจิตวิญญาณของพวกเขาได้อย่างไรดูเหมือนว่าการถกเถียงในสังคมเกี่ยวกับกัญชาจะสะท้อนถึงการต่อสู้ภายในที่ชาวพุทธหลายคนอาจรู้สึกขณะพยายามมาสร้างความสมดุลระหว่างประเพณีกับโลกสมัยใหม่ ในขณะที่รัฐบาลถกเถียงกันชาวพุทธไทยพบว่าพวกเขาตั้งคำถามไม่เพียงแค่ว่าอะไรถูกกฎหมายแต่อะไรคือศีลธรรมคำถามก็คือโลกสมัยใหม่อนุญาตให้เรามองกัญชาในมุมมองใหม่โดยไม่กระทบต่อค่านิยมของพุทธศาสนาหรือไม่นับเป็นหัวข้อที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอซึ่งเรียกร้องให้มีแนวทางที่รอบคอบซึ่งไม่พึ่งพาเพียงกฎเกณฑ์เท่านั้นแต่ต้องใช้แนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีสติและเมตตาด้วย ในท้ายที่สุดไม่ว่ากัญชาจะสอดคล้องกับคำสอนของพุทธศาสนาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับวิธีใช้เหตุใดจึงใช้และมีการตระหนักรู้และเจตนาเบื้องคัมภีร์พุทธศาสนาแบบดั้งเดิมเตือนไม่ให้ทำสิ่งใดๆที่ก่อให้เกิดความสับสนในจิตใจแต่ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีสติความเมตตาและความจริงใจในเจตนาของตนเองอีกด้วยยอกัญชาเมื่อใช้เพียงเพื่อหลีกหนีความเป็นจริงหรือเพื่อสนองความต้องการที่ไม่ดีต่อสุขภาพย่อมไม่สอดคล้องกับค่านิยมหลักของพุทธศาสนาอย่างไรก็ตามหากใครก็ตามเข้าถึงกัญชาอย่างมีสติโดยเฉพาะด้วยเหตุผลทางการแพทย์ ชาวพุทธบางคนโต้แย้งว่ากัญชาอาจยังสอดคล้องกับแนวทางจริยธรรมได้ ในโลกยุคใหม่เช่นประเทศไทยซึ่งการใช้กัญชามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งแต่เผชิญกับสถานะทางกฎหมายที่ซับซ้อนการเลือกนี้จึงมีความสำคัญเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่ยึดถือการตีความอย่างเคร่งงครัดจิตใจที่ปราศจากสารเสพติดเป็นวิธีที่ชัดเจนที่สุดในการใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่มีสิ่งรบกวนแต่สำหรับคนอื่นๆการใช้ยาจากธรรมชาติในปริมาณที่พอเหมาะและมีจุดประสงค์เช่นการจัดการกับความเจ็บปวดหรือความวิตกกังวลอาจสอดคล้องกับหลักการของเจตนาที่ถูกต้องและวิธีการที่ชาญฉลาด ในขณะที่กฎหมายยังคงเปลี่ยนแปลงไปคำถามก็ยังคงไม่มีคำตอบกัญชาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สมดุลสำหรับชาวพุทธได้หรือไม่หรือมีความเสี่ยงที่จะชักจูงผู้คนให้ละทิ้งการมีสติอย่างแท้จริงบางทีคำตอบที่ชาวพุทธส่วนใหญ่ตอบในที่นี้ไม่ใช่คำตอบที่ตายตัว แต่เป็นการเชิญชวนให้ฝึกฝนการตระหนักรู้ในตนเองอย่างลึกซึ้งเป็นการเรียกร้องให้ตั้งคำถามถึงแรงจูงใจของตนเองตัดสินใจโดยยึดหลักความเมตตาและความรับผิดชอบและตระหนักถึงความสมดุลที่ละเอียดอ่อนระหว่างการยึดมั่นในประเพณีและการปรับตัวเข้ากับความเข้าใจใหม่ๆในท้ายที่สุดพระพุทธศาสนาสอนเราว่าปัญญาไม่ได้มาจากกฎเกณฑ์แต่มาจากความชัดเจนของการกระทำการเลือกและความคิดของเราเมื่อพิจารณาถึงกัญชาบางทีชาวพุทธอาจได้รับการเตือนว่าการเดินทางที่แท้จริงคือการมีชีวิตที่มีสติและมีเมตตาซึ่งการเลือกทุกอย่างไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็สะท้อนถึงความพยายามอย่างแท้จริงที่จะใช้ชีวิตด้วยความชี้อสัตย์มีสติและเอาใจใส่ตนเองและผู้อื่น